ช่วงนี้เที่ยงพี่น้องเที่ยง เฮ็ดกับข้าว ลูกค้ามาถ่านำเทิงก็นำส่งพร้อม เอาส่งด้วยนะคะ โอ้พี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่เด้ เบิ่งเด้อสิให้ โอ้ย นี่นะ น้ำตกหมูค่ะ น้ำตกหมู น้ำตกหมู ผู้ใดเนาะ หอมใหม่ๆข้าวคั่วใหม่ๆหอมหอมพี่น้อง ข้าวคั่วใหม่ๆบักพริกขั่วใหม่ๆเนาะ หอมห่วยๆอยู่ เฮ็ดแล้วก็กินแล้วก็ซิมอยากแล้วก็เฮ็ดกิน ก็อ้วนบัดทีนี้ <laughs> ซี้นใหม่ๆ เตรียมไว้ก้อยตามอ้ายสั่ง เครื่องในเสียงปลาดุกหนึ่งตัว น้ำตกหนึ่งถุงข้าวเหนียวสองห่อเรียบร้อยแล้วจ้ะพร้อมส่งนะคะอ่ะแมว <coughs> เรียบร้อย บ่ได้เก็บเงินปลายทางเลยจ้ะ พร้อมเพย์มาแล้ว พร้อมเพย์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าพร้อมเพย์ครับผม โอ้ย แป๊บหนึ่งลูกพี่เมย์ไม่ดูแลน้องเลย
พี่แม่ แลหนูสิ
เออพี่เมย์ ดูแลน้องไหม โอ้ย เออขายของไปน้ำเลี้ยงหลานไปน้ำพี่น้องพ่อกับแม่เขาออกไปข้างนอกไปดูแลน้องก่อนสิ โอ้ยไม่บอกพี่เมย์ล่ะคะ
ก็หนูบอกแค่อย่างเดียวคือว่าหนูจะกินจริง
เหรอ โอ
หนู้จะตะแคงไม่ได้
เอา เอา
ให้พี่ใส่ให้
อืม จับจับเออ โอ้ย เอาอะไรคะพี่
นี่เฉย
ฮะ เอาอะไรคะคิดแคทเหรอ มันอันเท่าไหร่คิดแคท
พี่เช็คไม่มี
มีไหม มีขนมหวานอะไรน่ากินน่ากินไหม
หนูหน่อยสิ
ครับผม โอเค อืม มองเรียนร้านข่อยพี่น้อง โอ้ย เอา เบิ่งพี่น้อง
หนู
เปิดเทิงแอร์ เปิดเทิงพัดลม เอา
ลูกคนรวย
ข่อยกระปอยเออลูกคนรวยพะนะ
อ้าหนูอยากกินอ่ะ
ข่อยกระปอยเอาให้น้องกินด้วย ให้น้องกินด้วย ปล่อยเพิ่นเล่นอยู่นี่ล่ะหกกระสร้างหัวมันยามมื้อแลงจังกวาดเอาที่เดียว เก็บที่เดียวเนาะพี่น้อง
อีกอันหนึ่ง
เออแบ่งน้องกินด้วย
เอา
จับดีๆ พี่แม่ พี่ไม่จับใส่มือให้น้องดีๆล่ะคะ มานี่
ข้างนี้มือถือข้างนี้ให้น้องอีก ไม่มีที่แหวก
อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวย่าลงไปก่อนเผื่อลูกค้ามา
เหมือนคล้ายๆอยู่นะ
เออ เหมือนคิดแคทอยู่เหรอ เฮ็ด ทุกอย่างเพื่อชีวิตอยู่รอดเนาะพี่น้องจ้ะ ทำทุกอย่างเพื่อชีวิตอยู่รอดอยู่บ้านทั้งสี่ละกับลูกกับหลานเท่านี้ละจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ้งลูกหลานก่อน <laughs> เทิงขายของเทิงเบิ่งหลานนำ <laughs> บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ